หลงรักวัด
สวัสดีครับ วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สี่ มีพระราชประสงค์ให้สถาปนาขึ้นสำหรับพระสงฆ์คณะธรรมยุติกานิกายที่ทรงจัดตั้งขึ้นครับ
วัดราชประดิษฐ์สร้างขึ้นตามธรรมเนียมโบราณที่ในราชธานีต้องมีวัดสำคัญสามวัด คือ วัดมหาธาตุ วัดราชบูรณะ และวัดราชประดิษฐ์ วัดแห่งนี้เป็นวัดแรกในประเทศไทย ที่มีมหาสีมาสามารถประกอบพิธีกรรมของสงฆ์ได้ทั้งวัด เป็นที่มาของชื่อ วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม
มีบันทึกว่าเมื่อครั้งเริ่มสร้างวัด รัชกาลที่ สี่ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ออกประกาศแผ่พระราชกุศล บอกเข้าบินไหกระเทียมถมพื้นวัด โดยมีราษฎรสนใจนำไหกระเทียมมาบริจาคแลกกับการดูละคร ตามที่มีการประกาศไว้กันเอิกกระเริกทีเดียวครับ
อาคารหลักของวัดในเขตพุทธาวาสได้แก่ พระวิหารหลวงและพระเจดีย์ สร้างขึ้นอยู่บนฐานไทยทีเดียวกันที่ยกพื้นสูง ทำให้เกิดความสง่างามและเป็นประธานของวัด พระปราสาณเจดีย์เป็นเจดีย์แบบพระราชนิยมในรัชกาลที่สี่ สร้างโดยหินอ่อนทรงระฆัง ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระวิหารหลวงกรุผนังด้วยหินอ่อน เช่นเดียวกับพระปราสาณเจดีย์ หน้าบันประดับตราพระราชลัญจกรประจำพระองค์รัชกาลที่สี่ เพื่อสื่อว่าเป็นวัดที่พระองค์ทรงสถาปนาขึ้น ซุ้มประตูหน้าต่างทรงยอดมงกุฎลงรักปิดทอง บานประตูและหน้าต่างด้านนอกเป็นงานไม้แกะสลักลงรักปิดทองประดับกระจก ด้านในเป็นงานเครื่องรักประดับมุก ศิลปะและฝีมือช่างญี่ปุ่น ภายในพระวิหารประดิษฐานพระพุทธสิหังคปฏิมากร พระพุทธรูปปางสมาธิ จำลองมาจากพระพุทธสิหิงค์ ใต้ฐานบรรจุพระบรมอัฐิและพระบรมราชสรีรางคารของรัชกาลที่สี่ จิตรกรรมฝาผนังเป็นภาพบันทึกเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ในสมัยรัชกาลที่สี่ คือ ภาพทรงทอดพระเนตรสุริยุปราคา ประจักษ์พยานแห่งพระอัจฉริยภาพด้านดาราศาสตร์ รวมทั้งภาพพระราชพิธี สิบสอง เดือน แสดงให้เห็นพระราชกรณียกิจสำคัญของพระองค์ ที่ทรงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการพระราชพิธีของบ้านเมืองให้เหมาะสมกับยุคสมัย
วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร สถาปนาขึ้นด้วยพระราชศรัทธาของรัชกาลที่สี่ ร่วมกับราษฎรในสมัยนั้น ซึ่งถือเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ และเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่แผ่มายังราษฎรของพระองค์โดยแท้ สวัสดีครับ